ทำยังไงให้เส้นมันดูงานมันดูแบบมี movement มากขึ้นอ่ะให้เรากดที่ไอ้ไม้กายสิทธิ์นี้นะฮะ โย่ก่อนอื่นกด follow IG กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมก็เนี่ยต้องขออภัยเรื่องหนวดนะฮะหนวดมันขึ้นแบบจุ๋มจิ๋มมากเลยคือผมหามีดโกนหนวดไม่เจอนะฮะแล้วก็ตอนนี้ปิดหมดแล้วซื้อไม่ทันนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรทำไมวาดไข่ดาวนะครับหน้าเว็บนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วป่ะคือผมอ่ะจะไม่สอนอะไรในคลิปนี้นะเพราะว่าตอนนี้มีคนสอนเรื่อง NFT แบบเยอะมากๆถ้าคุณเป็นนักวาดคุณควรจะรู้เรื่องนี้ไว้นะฮะจะทำไม่ทำก็ได้แต่ว่าควรรู้ไว้นิดนึงเพราะว่ามันคือช่องทางการหารายได้ที่เดือดมากๆแต่ของผมก็ยังคงตัวนะฮะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรคือผมกะว่า ถ้าผมวาดครบ100อันเนี่ยมันจะต้องขายออกบ้างแหละนะฮะเพราะว่ามันจะดูแบบว่าเราทำโปรเจกต์นี้อย่างจริงจังเพราะถ้าเราวาดจนครบเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ยมันก็จะดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจจริงๆแล้วงานของเรามันก็จะดูมีคุณค่าในตัวของมันเองนะฮะ ตอนนี้มีไข่ดาวอยู่10อัน <laughs> เรียกอันนี่คือแบบมาตรฐานสุดแล้วนะนี่ฮะมันก็จะมีแบ่งกันไปนะครับเป็นไข่ดาวแบบไข่ดาวกระจอกนะฮะก็จะ มีสัญลักษณ์แค่อันเดียวนะครับพอเป็นไข่ดาว uncommon ก็จะมีนี่2อันราคาที่ขายตอนนี้ก็คือ 0.02 Ethereum นะครับ ETH ก็เขาก็วงเล็บมาว่าตอนนี้มันราคามันอยู่ที่77ดอลลาร์นะครับก็ลองคูณกันเองแล้วกันเพราะว่าค่าเงินในแต่ละวันมันก็ขึ้นลงไม่เท่ากัน ถัดมาก็จะเป็นแบบ rare นะฮะ 0.03 ETH นะครับผม116เหรียญน่ะก็เดือดอยู่นะถ้ามันขายออกก็ดีนะ <laughs> โอเคนี่ก็เป็นไข่ดาวแบบเวอร์ชั่น rare ขึ้นมามัน rare ยังไงมัน rare เพราะว่ามันมีพริกไทยโรยอยู่นะฮะ คือแค่เม็ดพริกไทยเนี่ยแล้วก็อัพให้มัน rare ได้คือ ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกันว่าหลักการของ NFT มันขึ้นอยู่กับอะไรถึงจะขายได้นะฮะมันเป็นเรื่องของ การสร้างมูลค่าให้กับงานเรานะฮะคือสวยวาดสวยไม่สวยเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องรองเลยนะฮะแต่เป็นเรื่องของ คอนเซปต์หรือ มูลค่าทางจิตใจมากกว่า ตัดมาที่ไข่ดาวตัวแบบ อันนี้ตัวโกนะฮะโกก็จะอยู่สูงกว่า rare นะครับมันเหมือน skin ทองฮะอันนี้ก็คือไข่ดาวโรย เกล็ดทอง ก็จะเป็นไข่ดาวที่เป็นรูปแบบของขนมหวานแต่ถ้าเกิดตัวเวอร์ชัน epic เนี่ยก็จะ ให้เป็นไข่ดาวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมื้อหลักอ่ะ มีเนื้อมีอะไรอย่างนี้คือตอนแรกอันนี้คือตั้งใจคิดไปนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวโกเนี่ยก็จะให้เป็นของหวานก็จะมีเรียงลักษณะตามนี้ครับผมมีไข่ดาวกระจอกนะครับไข่ดาวที่แบบทอดลวกๆอ่ะทอดไม่เสร็จ <laughs> ไม่ใช่ทอดไม่เสร็จคือแบบทอดให้พออิ่มนะกับไข่ดาวที่แบบแต่งเติมก็จะเป็น uncommon เห็นไหมครับมีการใส่แม่พิมพ์ไข่ดาวที่ใส่แม่พิมพ์ก็เป็น uncommon อันนี้ก็จะ advance ขึ้นมาหน่อย ไข่ดาวที่เป็น rare นะฮะก็คือไข่ดาวที่ปรุงสำเร็จแล้วนะครับคือทอดออกมาอย่างสวยงามและปรุงสำเร็จส่วนไข่ดาวที่เป็นทองเนี่ย skin ทองเนี่ยก็จะเนี่ยแหละฮะเป็นของหวานโรยพวกแบบ ทองคำอ่ะ ถ้าใครเคยดูรายการทำอาหารก็จะมีแบบเอาทองคำมาโรยกับอาหารนะมันจะดูแพงขึ้นเยอะมากเลยเรามาดูที่ไข่ดาวอันแรกที่วาดเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นไข่ดาวไทยอยากให้ขอบมันแบบกรอบนะฮะมันคือไข่ดาวที่ทุกคนชอบนะฮะ ตรงไข่แดงก็จะสุกนิดนึงไม่ได้สุกมาก นะมาดูขั้นตอนการวาดนี่ล้างเส้นแบบนี้ก่อนทีนี้พอได้ shape ของไข่ดาวที่คือไข่ดาวนี่ผม generate ขึ้นมาเลยนะ improvise ขึ้นมาเลยไม่ได้ดู ref หรืออะไรขนาดนั้นนะฮะมีดูบ้างดูเงาว่าแบบไข่ดาวมันควรจะเกิดเงาตรงไหนตรงรอยไหม้ลงสียังไงอ่ะก็มีดูบ้างดูของจริงมันช่วยได้ พอได้ shape แล้วเนี่ยก็ลงเงาต่อเลยฮะใช้หลักการเดิมเลยเพราะเดี๋ยวนี้ผมเวลาผมวาดรูปผมจะใช้หลักการ Grayscale Paint นะครับก็คือลงเงาก่อนลงสีจริงๆแล้วแต่มันจะลงสีก่อนก็ได้นะฮะบางคนก็สอนว่าลงแบบว่า สีทั้งหมดในรูปก่อนแต่ผมชอบลงเงาก่อนนะครับอยากดูวัตถุว่ามันมีมิติขนาดไหน ทีนี้พอลงเงาเสร็จปุ๊บ อีก layer หนึ่งเราก็ลงเป็นสีแบบสีไข่นะฮะ แล้วคือเคล็ดลับของมันเนี่ยการวาดอาหารให้น่ากินนะคือการเนี่ยแต้มไอ้สีขาวพวกเนี้ย แต้มให้มันเป็นแสงที่แบบดูสะท้อนเหมือนกับอาหาร มันมีความจุยซี่อ่ะ มีความมันมีความแบบฉ่ำอ่ะ มันก็จะดูแบบดูน่ากินนะฮะ เนี่ยคือตอนแรกก็จะงมเลยฮะว่าเราจะวาดไข่ดาวไงให้ออกมามีความน่ากินนะครับคือย้อมสีแล้วย้อมสีอีกนะฮะสุดท้ายก็จบมาที่เป็นแบบนี้ใช้ขอบใช้ perspective blur นะครับทำยังไงอ่ะผมจะสอนให้สมมุติเราวาดรูปขึ้นมารูปนึงแล้วรู้สึกว่าเส้นมันแข็งนะครับทำยังไงให้เส้นมันดูงานมันดูแบบมี movement มากขึ้นอ่ะให้เรากดที่ไอ้ไม้กายสิทธิ์นี้นะฮะแล้วเลือกที่ perspective blur กดที่ layer นะฮะ นี่จี้ไปตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการจะโฟกัสมันแล้วก็ใช้นิ้วเราเนี่ยเลื่อนตรงหน้าจอนะครับ เนี่ยเลื่อนอย่างนี้ได้เลย นี่เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยนะ perspective blur เนี่ยมันช่วยชีวิตจริงๆนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ได้รับงานออกแบบป้ายร้านของพี่เบลขอบสนามมานะฮะก็มีโอกาสได้ ได้วาดไข่ดาว คือคอนเซปต์ที่วางไว้เนี่ยก็คือไข่ดาวมันมีรูปแบบเป็นอนันต์นะฮะ มันถูก generate ขึ้นทุกวันโดยไม่ซ้ำกันเลย นี่คือความมหัศจรรย์ของไข่ดาวนะครับ ใครจะว่าผมบ้าบอก็ได้นะฮะ แต่ว่าผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เออว่ะ มันเจ๋งดีว่ะ มันไม่เคยเหมือนกันเลย เหมือนฟ้าผ่า เหมือนก้อนเมฆอะ ที่แบบทุกวันมันไม่ซ้ำกันเลยอะ ถ้าจะดูวิธีวาดทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเยอะไปนะฮะ เดี๋ยวผมคัดเอาอันแบบเด็ดๆมาแล้วกัน อ่ะ ดูอันนี้ต่อเลย อันนี้เป็นไข่ดาวใส่แม่พิมพ์นะฮะ อันนี้ขึ้นเองเลยฮะ มีดูเรฟนิดหน่อยนะครับผม เป็นไข่ดาวแบบ ผมเรียกไข่ดาวแมคโดนัลล์อ่ะ ไข่ดาวแบบ ไข่ดาวแม็กโจ๊กไก่อ่ะ เขาจะให้ไข่ดาวมาเป็นก้อนกระปุกอ่ะ ไข่ดาวกระปุกอ่ะ เออ มันน่ารักนะ อันนี้วาดแป๊บเดียวมันเป็นรูปทรงของไข่ดาวกระปุกแล้ววาดง่าย ตัว uncommon อะวาดง่าย เพราะว่าผมตั้งใจว่า uncommon จะให้ใส่เป็นแม่พิมพ์ เนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว เพราะว่ารูปทรงมันชัดเจนนะครับ มันไม่ได้มีอะไรแบบ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบการเก็บรายละเอียดนะฮะ พอมันเรียบปุ๊บเนี่ยมันจะดูไม่เป็นอาหาร ใส่เส้นตรงนั้นตรงนี้ให้มันยึกยือนิดนึง เพื่อให้แบบมันมีความรู้สึกว่าไอเนี่ยมันถูกทอดขึ้นมา ต่อมาเรามาดูอันนี้นะ อันนี้วิธีทำนะครับ คือผมอยากใช้แม่พิมพ์นะฮะ อยากวาดไข่ดาวในแม่พิมพ์ ทำยังไง คือวาดเองอ่ะไม่ work นะครับ ต้องไปหารูปแม่พิมพ์มา คือเอาแม่พิมพ์วางอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ เนี่ยเป็นแม่พิมพ์เลย แล้ววางอย่างนี้แล้วก็วาดเข้าไป แล้วก็จำว่าไข่ดาวเนี่ยมันอยู่ที่ระดับความหนามันอยู่ที่ตรงไหนนะฮะ คราวนี้พอมันมีแม่พิมพ์มันง่ายเลย นี่แล้วเอาแม่พิมพ์ออกปุ๊บมันก็กลายเป็นก้อนไข่ดาวรูปหัวใจที่ตรงเป๊ะในการวาด digital painting เนี่ยมันมีเครื่องมืออะไรช่วยเยอะมากนะฮะ อันนี้ก็เสร็จแล้วฮะ นี่คือไข่ดาวแบบ uncommon นะฮะ ไข่ดาวใส่แม่พิมพ์ มาดูอีกอันนะ อันนี้ก็เป็นแม่พิมพ์ อันนี้เหมือนเป็นแม่พิมพ์แบบขนมไหว้พระจันทร์ เช่นกันครับ อันนี้ก็นี่ตอนแรกจะทำเป็นดาวแล้ว มันไม่ได้นะฮะ นี่ก็เลยใช้แม่พิมพ์เป็นอันนี้เลยนะครับ แล้วก็จินตนาการว่าเราหยอดไข่มันลงไปในแม่พิมพ์อ่ะ นี่ฮะ แล้วก็ได้เป็นเนี่ยไข่ดาวรูปทรงแบบรูปทรงดอกไม้ แต่ผมไม่เคยเห็นไข่ดาวทรงนี้เลยว่ะ ในความเป็นจริงมันทำได้ปะ ไข่ดาวที่ผมโปรดปรานที่สุดนะครับ อันนี้ผมนำเสนอเลย อันนี้ผมต้องการให้มันเป็นไข่ดาวแบบไทยแท้นะครับ ไข่ดาวที่ขอบกรอบ แล้วตรงกลางยังฉ่ำอยู่ มาดูกัน ก็วาดเส้นขึ้นมาเลย คือจินตนาการว่ามันลงกระทะไปมันจะต้องไหลไปทางนั้นทางนี้ ผมจินตนาการขนาดนั้นจริงๆนะ คือต่อลงกระทะไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหน <laughs> คือดูๆไปมันก็เหมือนแบบว่าเหมือนไข่เอเลี่ยนอะแต่ว่าพอลงสีจนเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ดูเป็นไข่ดาวขึ้นมานะฮะ มันเป็นแบบมีเส้นของไข่ขาวเนี่ยปกคลุมอยู่ ตรงขอบก็ลงให้มันเข้มนิดนึง ใช้สีน้ำตาลผสมกับส้ม เพื่อให้มันดูเหมือนถูกทอดจนเกรียมอ่ะ นี่ตอนแรกมันเกรียมอย่างนี้เลยนะ ต้องแก้สีจนมันแบบว่าออกมาดูได้แบบนี้นะครับผม ก็วิธีคล้ายๆกันนะครับ ก็ใช้ตัว perspective blur ลองใช้กันดูโคตรเด็ดนะฮะ เครื่องมือ perspective blur มาดูที่ไข่ดาวอีกอันหนึ่ง อันนี้ปิดท้ายเลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นไข่ดาวที่ create สุดๆ ไข่ดาวแบบเป็นขนมหวานนะ อันนี้จินตนาการขึ้นมาเลยนะ คือไม่รู้มันทำได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าไอ้น้ำสีชมพูเนี่ยมันคือซอสอะไร จินตนาการขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย มันควรจะเป็นของหวานป่าวะ แบบตัวพิเศษหน่อยอะนะฮะ แล้วก็ปักด้วยน้ำตาลแท่งนะ ผมไม่รู้เรียกอะไร ใครรู้ว่าเรียกอะไรช่วยบอกหน่อย เห็นแบบพวกขนมหวานที่มันแบบเหมือนตัวเทพๆในการ์ตูนทำอะมันจะปักไอ้สิ่งนี้ไว้ เพื่อให้โชว์ว่าแบบ เออ กูเทพมากนะ กูสามารถทำไอ้นี่ได้นะฮะ มาดูกัน ตอนแรกก็วาดเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นไข่ดาวที่ใส่แม่พิมพ์ธรรมดาแหละ แล้วก็จะให้โรยพริกไทยเฉยๆ ไม่ได้ต้องการอะไรเลย ทีนี้ก็ เฮ้ย เราลองใช้ spray brush ฉีดเข้าไป ให้มันเป็นทอง แล้วก็คิดว่า เออว่ะ อย่างนี้ก็คือเป็นไข่ดาวที่เป็นระดับทองได้เหมือนกัน ตรงทองนี้ก็คือลองปรับ layer เล่นๆดูครับ เดี๋ยวมันก็ได้เอง ตรงน้ำตาลนี่คือวาดขึ้นมาเลยนะครับ ปักขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันแบบมีความเด่น เพราะมันเป็นสีเหลืองกับสีครีมใช่ไหม พอมีสีชมพูปักขึ้นมาปุ๊บมันก็เด่นขึ้นมานิดนึงนะฮะ ก็ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับผมไม่ขออะไรมากเลย ฝากทุกคนด้วยครับ จะกด follow ก็ได้ไม่กดก็ได้ ฝากไข่ดาว NFT นะฮะ ฝาก Twitter ของไข่ดาว NFT ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ คอลเลกชันที่ลงไปแล้วนะฮะ Sendaka Collection นะครับ ต้องบอกว่าไข่ดาวกับ Sendaka นี่จักรวาลเดียวกันนะครับ ฝาก Twitter Sendaka NFT แล้วก็ไข่ดาว NFT ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ